ดึงเหรอห้ามดึงเฮ้ยจริงๆมันโดนอะไรนะอ่า lying pull down แล้วกันนะครับก็คือว่าเป็นการนอน pull down นะครับท่านี้ได้กล้ามเนื้อช่วงบริเวณจักแร้กล้ามเนื้อหลังนะครับ
เออ
โอเคสำหรับท่า เอฟ เอส ศูนย์สอง นะครับเป็นท่าเล่นหัวไหล่นะ
โอ้มีท่าหัวไหล่ด้วย
มีด้วยนะครับ
นี่คือไปนั่งคิดประดิษฐ์มาเลย
ใช่เพราะมันมีโจทย์ไงว่าคน นักเรียนไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวต่างประเทศแล้วไม่รู้จะเล่นท่าอะไรปกติถ้าเกิดเล่นหัวไหล่อยู่ที่บ้านเนี่ยมันก็ต้องมีดัมเบลถูกป่ะ
อ่า
เราไม่สามารถอยู่ดี handstand push up ได้เพราะมันยากเกินไปถูกไหม
อืม
ไอ้ท่าที่เล่นดัมเบลเนี่ยก็ต้องมีของ ก็เลยคิด
อ่าต้องมีต้องมีตัวช่วย
ใช่ท่าเล่น
ฉะนั้นถ้าเราไม่มีตัวช่วยต้องทำไงนี่คือไปคิดค้นมาเลยต้องบินไปถึงญี่ปุ่นถึงจะได้ท่านี้มา
ใช่นะครับ ใช่เลยฮะมามาดูกันว่าท่านี้เล่นยังไงสำหรับเอฟเอสศูนย์สอง
มาเอฟเอสศูนย์สอง
ก่อนอื่นนอนแบบนี้นะครับ
นอนเหมือนเดิมเลยเหรอครับ
นอนเหมือนเดิมเลยทีนี้เอามือ
เหมือนศูนย์หนึ่งเลยเหรอครับ
เอามือใกล้ตัวไว้
มือใกล้ตัว
นะ อย่าอย่าเป็นอย่างนี้มือใกล้ตัวไว้อย่างนี้หายใจเข้าหนึ่งสองสามดันออกไปทางนี้
อ่า ครับ
หายใจเข้าดันออกไปทางนี้
แม่งท่าเดิมเลยนี่ครับ
ดันออกไปทางนี้
มันท่าเดียวกับศูนย์หนึ่งเลยนี่ครับ
เฮ้ยนี่ผมจริงจังนะ หรือจะเล่นอย่างนี้ก็ได้เนี่ยหนึ่ง สอง หนึ่ง สองโดนเต็มๆเลยเพราะว่าโดนฟังก์ชันของมันคือเราดันดึงขึ้นแบบนี้เนี่ยโดนหลังถูกป่ะ
นี่มึงไปญี่ปุ่นก็ได้นี่ไหมมัน
พอเราดึงขึ้นแบบนี้มันก็โดนหัวไหล่นะดังนั้นเนี่ย ข้อดี ข้อดีของท่านี้นะครับก็คือเล่นเสร็จแล้วก็ เนี่ยเป็นการเช็ดพื้น
บ้านสะอาดบ้านสะอาด
บ้านสะอาดไปในตัวนะครับเอาไปลองเล่นกันดูสำหรับท่า เอฟ เอส ศูนย์หนึ่ง และศูนย์สอง นะครับ
สุดยอดจริงเลย
โอเค โอเคนะครับสำหรับซีรีส์ เอฟ เอส ศูนย์สาม นะครับก็คือเป็นท่าเล่นหัวไหล่ที่เอาไว้เล่นอยู่กับบ้านหรือว่าเอาไปเล่นในเวลาออกต่างจังหวัดนะครับเมื่อกี้เราไปท่านอนนอนดันไปแล้วนะครับทีนี้ ท่านี้จะยากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับเป็นท่าที่เล่นกับม้านั่งหรือเตียงนะครับก็คือ ให้เรายืนอยู่บนขอบเตียงแบบนี้นะครับแล้วเอามือ วางบนพื้น ทีนี้มันจะต่างกับวิดพื้นตรงที่ถ้าวิดพื้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ถูกไหมอันนี้คือวิดพื้นถูกไหม
อ่า
ทีนี้เราไต่ขึ้นมา ไต่ขึ้นมางอเข่าได้จน หัวเนี่ยปักถ้าจะปักลงพื้นนะครับจากนั้นเนี่ยก็ย่อลงแบบนี้
คือมันเหมือนโอมันเรียกว่าอะไรนะ
นี่ คล้ายๆกับ overhead press นะครับ
เออ
หัวโดนพื้นนับเป็นหนึ่งขึ้นมาแบบนี้เนี่ยโดนหัวไหล่เยอะมาก สอง สาม
แล้วทำไมคุณต้องย่อตามด้วยวะ
สี่ นั่นดินั่นสิโอเคเนี่ยครับคือวิธีเล่นท่า เอฟ เอส ศูนย์ สาม นะครับซึ่งตามคอนเซปต์แล้วเนี่ยก็คือการพลิกตัวเพื่อให้เกิดท่าอย่างนี้ขึ้นนะครับที่แล้วก็โดนกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับก็เหมือนกับเราเล่นดัมเบล overhead press หรือว่า barbell press นั่นเองนะฮะ
อืม
อืมลองไหม
ไม่
อยากลองโอเคนะครับก็สำหรับคนที่เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะไม่มีอุปกรณ์ก็สามารถใช้ท่านี้แทนได้ครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe channel ของเราที่ตรงนี้ด้วยนะครับ